สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาถักดอกไม้ เป็นแบบลูกบอลกันค่ะ ไหมที่ใช้ในการถักใช้ได้ทุกขนาดค่ะ ปรับให้เข้ากับเข็มถักนะคะ ในตัวอย่างใช้ไหมพรมสีพลายเส้นเล็กขนาด 2 มิลค่ะ เข็มถัก crochet ทิวลิปเบอร์ 2 ขนาดหัวเข็ม 1.5 มิลค่ะ ขั้นตอนที่ 1 ถักโซ่ 2 ดึงไหมขึ้นไปค่ะ ประมาณ 1 เซน ถัดไปถักพอ 1 คอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่ 1 เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มนะคะ ทั้งหมด 3 หลัก ครบแล้วไหมด้านข้าง จับให้หย่อนลงนิดนึงนะคะ แล้วเกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมาค่ะ แทงหัวเข็มผ่านไหมด้านข้างที่เราจับไว้ เกี่ยวไหมขึ้นมาค่ะ ให้ไหมค้างไว้ในเข็มนะคะ 2 เส้น ปลดไหมค่ะ ถัดไปโซ่ 1 ขั้นตอนที่ 1 ถัก 1 กลีบค่ะ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 ถักกลีบดอกค่ะ กลีบดอกถักเหมือนกันค่ะ พอ 1 คอ 3 ครั้ง ลงในหลักเดียวกันค่ะ ขั้นตอนที่ 2 ถักกลีบ 2 กลีบค่ะ ตรงนี้ได้ 1 กลีบแล้วนะคะ ต่อไปกลีบที่ 2 ถักในโซ่ที่ 1 ค่ะ จับไหมเส้นนี้ค่ะ ให้หย่อนหน่อยนะคะ แล้วเกี่ยวไหมเลื่อนห่วงผ่านทั้งหมดเลยค่ะ เกี่ยวไหมเอาเส้นข้างกลีบดอกค่ะ เกี่ยวขึ้นมาควักธรรมดา 1 ครั้ง ท่านที่ไม่ถนัดในการจับไหมด้านข้าง ใช้เข็มกลัดได้นะคะ ต่อไปขั้นตอนที่ 3 ถักโซ่ 1 โซ่ 1 จะกั้นทุกดอกค่ะ ถักกลีบดอกค่ะ ขั้นตอนที่ 3 จะถักกลีบดอก 2 กลีบ แทงหัวเข็มในโซ่แรกค่ะ เสร็จแล้วจับไหมด้านข้างค่ะ ให้หย่อนนิดนึงนะคะ แล้วเลื่อนไหมผ่านกลีบดอกทั้งหมดค่ะ เกี่ยวไหมด้านข้างค่ะ ที่เราจับไว้นะคะ เกี่ยวออกมาถักควักธรรมดา 1 ครั้งค่ะ ถักโซ่ 1 ต่อไปขั้นตอนที่ 4 ถักกลีบทั้งหมด 3 กลีบค่ะ กลีบที่สอง ไล่มาค่ะด้านข้าง แทงหัวเข็มตรงกลางระหว่างกลีบค่ะ ทำกลีบดอกค่ะคอหนึ่งคอสามครั้ง ต่อไปกลีบที่สาม หมุนงานมาด้านข้างค่ะ ตรงช่องที่เป็นโซ่หนึ่งถักกลีบดอกค่ะ ครบสามกลีบแล้วดึงไหมค่ะ ให้หย่อนนะคะ เกี่ยวไหมเลื่อนผ่านทั้งสามกลีบ เกี่ยวไหมเส้นด้านข้างค่ะขึ้นมาควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถักโซ่หนึ่ง ต่อไปขั้นตอนที่ห้าถักสองกลีบค่ะ กลีบที่สองถักมาด้านนี้ค่ะ ตรงที่เป็นโซ่หนึ่ง กลีบจะถักมาด้านนี้ตลอดนะคะ ขั้นตอนที่หกถักสามกลีบค่ะ ขั้นตอนที่เจ็ดจะถักสี่กลีบค่ะ ถักครบทั้งหมดแล้วเกี่ยวไหมออกมาค่ะ ถักควักธรรมดาหนึ่งครั้ง ถักโซ่หนึ่ง ต่อไปขั้นตอนที่แปดถักกลีบดอกสี่กลีบค่ะ ทั้งหมด 8 ขั้นตอนเราก็จะได้ดอกไม้เป็นลูกบอลแล้วค่ะ ถักโซ่ขึ้นไป 5 ใส่ใยโพลี่ค่ะ ตรงนี้โซ่ 5 แล้วนะคะ ถักขึ้นไปอีก 20 เป็น 25 ค่ะ จับงานขึ้นมาค่ะ อย่าให้โซ่บิดนะคะ แทงหัวเข็มลงที่เดิมค่ะ ตรงที่เราเริ่มต้นถักโซ่ แทงออกมาค่ะ ตรงที่เป็นกลีบดอก เลื่อนห่วงค่ะ ถักโซ่ 1 ตัดไหมค่ะ ทำพวงกุญแจก็ได้ค่ะ หรือนำไปติดยางรัดผม เป็นชิ้นงานตกแต่งอื่นๆได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ